เพราะทุกหลังในโครงการนี้ เราตั้งใจให้เป็นบ้านที่ตรงใจ ปรับเปลี่ยน ควบคุม ออกแบบได้แม้กระทั่งอากาศ แม้แต่อากาศที่สมบูรณ์ ซื่อตรงก็สรรหามาให้คุณ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของผมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมโครงการบ้านซื่อตรงพรีเมียม I AM พระราม 2 แสมดำกันนะครับ โครงการซื่อตรงพรีเมียม I AM ได้แรงบันดาลใจจากการอยู่อาศัยแบบคหบดีริมน้ำถ่ายทอดเป็นบ้านที่งดงามในสไตล์ Oriental Colonial โดยเราให้ความสำคัญกับรายละเอียดในการออกแบบ ประตู หน้าต่าง เฉลียง หรือระเบียงที่กว้างพอสำหรับการใช้พักผ่อน รูปแบบเสาลอยและฐานเสา นอกจากนี้บ้านซื่อตรงก็ให้ความสำคัญกับการหมุนเวียนอากาศภายในบ้านที่ดี สามารถระบายลมได้ดีทุกส่วนครับ ที่ซื่อตรงพรีเมียมเรามีบ้านทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน เป็นบ้านที่มีเนื้อที่100 ตารางวาขึ้นไปทุกหลัง และพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ ประกอบด้วย บ้านพลัง บ้านพญา บ้านอากาศ บ้านสายน้ำ โดยมีทั้งบ้านพร้อมอยู่ที่ลูกบ้านสามารถลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย กับแบบที่สามารถแต่งเองได้ ปรับเปลี่ยนให้ตรงใจกับทุกคนในครอบครัวได้หมดเลย รวมถึงพื้นที่ส่วนกลางที่เราจัดวางทั้งหมดไว้ริมน้ำทั้งสโมสรสระว่ายน้ำเด็ก และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่ง เชื่อมต่อแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อมอบพื้นที่ความสุข ร่มรื่น มีอากาศที่บริสุทธิ์สมบูรณ์แบบให้กับผู้อยู่อาศัยทุกครอบครัวครับ และความพิเศษที่ผมจะพาทุกท่านไปชมในวันนี้ เป็นความพิเศษแบบพรีเมียมสุดๆสำหรับลูกบ้านซื่อตรงโดยเฉพาะ เพราะคำว่าบ้านสำหรับซื่อตรงต้องเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือ Keyman partner คนสำคัญจาก Panasonic ที่จะมาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กับโครงการซื่อตรงของเรา และที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ มันไม่ใช่แค่เครื่องปรับอากาศนะครับ แต่มันคือ ระบบควบคุมอากาศสมบูรณ์แบบ Complete Air Management System จาก Panasonic ครับ นี่แหละครับ ความพิเศษของบ้านทุกหลังในโครงการนี้ จะเป็นบ้านที่มอบอากาศบริสุทธิ์ เพราะเราติดตั้งระบบควบคุมอากาศสมบูรณ์แบบใน Master Bedroom ให้เลยทุกหลัง ส่วนในห้องอื่นๆ เราก็ติดตั้งแอร์ที่มีเทคโนโลยี Nano EX ของ Panasonic เท่านั้น นี่คือบ้านที่ให้ระบบฟอกอากาศแห่งแรกในไทย เราจับมือกับ Panasonic มอบความสมบูรณ์แบบตั้งแต่เรื่องพื้นฐานแต่สำคัญที่สุดอย่างอากาศดีๆให้ลูกบ้าน ว่าแต่มันทำงานยังไง เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นคนเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับ ง่ายๆเลยครับ ระบบควบคุมอากาศสมบูรณ์แบบนี้จะออกแบบอากาศดีๆให้คุณ Complete Air Management System คือระบบที่ควบคุมอากาศสมบูรณ์แบบจาก Panasonic ครับ โดยควบคุมความสมดุลของอากาศในพื้นที่ที่ติดตั้ง ตั้งแต่เรื่องความชุ่มชื้นของอากาศ เพื่อให้ผิวและผมของคุณที่อยู่ในบ้าน สุขภาพดีไม่แห้งขาดน้ำ และมีเทคโนโลยี Nano EX ที่ควบคุมยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส มลพิษ กลิ่น ดับจากฝุ่น PM 2.5 เหมาะที่สุดที่จะติดตั้งในห้องนอน
เพราะผมมองว่าห้องนอนเป็นห้องที่เราใช้เวลามากที่สุด เป็นห้องที่ลูกบ้านควรจะได้รับการพักผ่อนอย่างดีที่สุด ดังนั้นเมื่อห้องนอนมีระบบควบคุมอากาศที่สมบูรณ์แบบ มีความชื้นที่มันสมดุลพอดี มีเทคโนโลยีที่ยับยั้งเชื้อต่างๆ
และนอกจากนี้ระบบยังช่วยควบคุมปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ให้เข้มข้นเกินไปอีกด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ ก็ช่วยให้เขาหลับสบายได้เต็มอิ่ม สุขภาพแข็งแรง ไม่มีอาการภูมิแพ้อะไร
ช่วยถ่ายเทอากาศบริสุทธิ์ให้ลูกบ้าน ให้ลูกบ้านรู้สึกสดชื่นอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้แค่คลิกเดียว
ใช่ครับ แค่คลิกเดียว แค่คลิกเดียวอากาศดีๆก็มาเต็มๆ ใช้งานง่ายๆ user friendly ครับ เพราะเป็น Full Auto ทุกอย่างปรับอัตโนมัติเต็มรูปแบบและ Energy Saving ประหยัดพลังงานถึง 70% มันคืออากาศดีๆในบ้านที่คุณออกแบบเองได้ และนี่คือซื่อตรงพรีเมียม I AM พระราม 2 แสมดำ โครงการบ้านที่มอบอากาศบริสุทธิ์แห่งแรกในไทยณเวลานี้เป็นบ้านที่ตรงใจ อากาศดีๆก็ออกแบบปรับเปลี่ยนได้เพื่อทุกคนในครอบครัว ขอบคุณ Panasonic มากนะครับ ที่ได้มาเป็น partner ร่วมกัน เป็นหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เราได้มอบให้กับลูกค้า
ขอบคุณเช่นกันครับ บ้านสวยมากครับ
Panasonic.